แล้วก็ยิงล้มอีกหนึ่งมันจะกลายเป็นอัตราการยิง4ครึ่งเกือบ5คุณคิดดูมันโกงแค่ไหนในเกม Free Fire นี้มันมีไหมปืนที่บวกอัตราการยิง4 กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับวันนี้ก็ขอเข้าสาระนิดนึงนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ใจฮิตมากเลยนะครับกับเกี่ยวกับ Free Fire เดี๋ยวเกี่ยวกับตัว skin ตัวละคร skill ตัวละครที่มันโกงมากๆเพิ่มอัตราการยิงแบบยิงรัวมากๆเลยอะไรขนาดเนี้ยก็มันฮิตมากใน TikTok แล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับสำหรับอันนี้คลิปนี้สำหรับคนที่มี skin ปืนที่ไม่ดี skin ปืนเริ่มต้น skin ปืนที่มันไม่ค่อยดี skin ปืนที่มันแบบว่ามันสู้เขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเล่นยังไงก็สู้ไอ้ skin นี้ไม่ได้วันนี้ก็ทำคลิปนี้ออกมาสอนวิธีการสู้กับคนที่มี skin ปืนดีๆโดยที่เรามี skin ปืนกากๆหรือว่าเราไม่มี skin ปืนเลยแต่ไปสู้กับคนที่มี skin ปืนเทพๆอย่างซองปลาดุกหรือว่าซองอีโวส้มหรือว่าเป็นซองเดดไออะไรขนาดอะไรประมาณนั้นนะครับก็คลิปนี้นะสำหรับคนที่รู้แล้วก็สามารถที่จะกด speed ไปเลยก็ได้ แนะนำนะครับ speed ไปเลยจะได้ฟังเข้าใจง่ายกระชับไวนะครับผมก็สำหรับคนที่รู้แล้วก็ฟังเป็นแบบว่าเป็นข่าวสารเฉยๆก็ได้นะครับบางคนไม่ได้มีเงินอะไรขนาดนั้นก็แบบเราเล่นเกมเพื่อความสนุกแต่เราเล่นปุ๊บกลับสู้ไอ้นี้ไม่ได้เราหัวร้อนอะไรแบบนี้ใช่ไหมเราก็ใช้วิธีการแก้โดยการเอา skill ตัวละครทดแทนสิ่งที่ขาดหายไปนะครับผมก็อย่างเช่น อีกฝั่งเป็นซองปลาดุกหรือว่าเป็นซองส้มไม่ก็ซองเดดไอแต่เราใช้แค่ซองดำซองเริ่มต้นหรือว่าเป็นซองอะไรที่มันไม่ค่อยดีอะถ้าวัดกันตรงๆอะพูดตรงๆเลยว่ามันสู้ไม่ได้แล้วเว้นแต่คุณยิงเข้าหัวถ้ายิงเข้าหัวมันสู้ได้แต่ถ้า อัดตัวกันซึ่งหน้าอย่างเงี้ยมันสู้กันไม่ได้อยู่แล้วในจุดนี้นะครับก็เราต้องเอาตัวช่วยเข้ามาถึงเราจะไม่มีเงินแต่เราสามารถที่จะเอาตัวละคร skill ตัวละครต่างๆเข้ามาทดแทนทำให้คุณสามารถที่จะต่อกรแล้วก็สู้กับคนที่มีพวกลั่นสองอย่างเช่นคนที่มี skin ปืนแบบว่าเป็นลดอัตราการยิงผมไม่แนะนำเลยนะพวกที่แบบว่า skin ปืนที่ลดอัตราการยิงอ่ะการที่ทำให้ปืนเราอ่ะบวก stat อื่นแต่ลดกับอัตราการยิงอ่ะผมมองว่ามันผมไม่แนะนำเลยคือเข้าใจนะครับว่า stat ถ้ามันบวก stat อื่นมันจะดีขึ้นแต่ถ้าลดอัตราการยิงมันก็คือไม่ดีนั่นแหละหรือว่าคุณมี skin นั้น skin เดียวแต่ skin นั้นมันเป็นการลดอัตราการยิงก็ไม่แนะนำนะครับคือการลดอัตราการยิงอ่ะผมพูดตรงๆเลยนะมันแย่มากๆเลยมันทำให้แบบเรายิงช้ามากมันจะยิงแบบปั้งปั้งปั้ง เหมือนลูกซองอะไรนะลูกซองที่มันพันพันพันเหมือนมัมมี่อ่ะเป็นผมอ่ะผมจะเล่นซองเริ่มต้นดีกว่าถ้ามี skin นั้นกับซองเริ่มต้นผมจะเล่นซองเริ่มต้นดีกว่าคือการที่เราลดอัตราการยิงอ่ะคุณก็รู้ว่าลูกซองอ่ะมันลั่นช้าอยู่แล้วแล้วคุณไปลดอัตราการยิงอีกอ่ะมันจะแบบมันลั่นช้ากว่าเดิมนะต่างๆที่บวก damage อ่ะอันนี้ก็โอเคถ้าคุณไม่มีก็ใส่ damage เข้ามาก็ได้แต่ถ้าให้เลือกว่าเอา damage กับอัตราการยิงเอาไหนก็เลือกอัตราการยิงนะครับอัตราการยิงก็คือ Rate of Fire เนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในเกม Free Fire แล้วผมพูดตรงๆเลยนะ การที่เราลั่นเร็วเท่าไหร่เราก็มีโอกาสชนะมากเท่านั้น อันนี้ผมพูดตามความเป็นจริงเลยเพราะว่าผมดัน IDFC มา 140 กว่า ID แล้ว ผมเล่น skin ลูกซองมาเกือบทุก skin แล้ว เกือบทุก skin จริงๆ ทั้ง skin เริ่มต้น skin อะไรต่างๆ skin ที่เขาไม่ค่อยใช้กันอะแต่ FC มีอะ ก็คือผมใช้หมดแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ skin ที่ลบความแม่นยำอันเนี้ยผมมองว่า มันแล้วแต่คนนะ คือถ้าการลบความแม่นยำอ่ะมันจะทำให้ปืนมันกระจาย มันจะกระจาย อย่างเช่นลูกซองชิบะ ถ้าคุณยิงเม็ดที่ 3 ขึ้นไป มันกระจายมาก ผมก็ไม่ค่อยแนะนำมันไม่ค่อยดีหรอก แต่ก็มันก็แล้วแต่คนเล่น เพราะว่าเสียงมันน่ารักอะไรอย่างนี้ <laughs> โอเคเข้าเรื่องกันเลยนะครับผม ก็จะมาแนะนำก็คือ skill ตัวละครก็คือลูน่าและก็ตัวนึงชื่ออะไร Party Girl Party Girl นะครับผมก็คือ 2 อันนี้คือ skill ตัวละครที่ the best ที่สุดในซีซั่นนี้ แต่มี the best กว่านี้ก็คือไอปลาระเบิดนั่นน่ะไอปลาระเบิดนั้นไว้ทีลูน่าทำหน้าที่เปิดตัวแรกนะครับผมลูน่าก็จะเป็นทำหน้าที่เปิดตัวแรกให้ศัตรูล้มเร็วที่สุด เรามีแค่สกาไม่มีลั่นอะไรเลยสกาเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยเราใส่ลูน่า เข้าไปบวกอัตราการยิง 8%ซึ่ง 8%เนี่ยมันเหมือนเป็นการบวกลั่น1เข้าไป ก็คือสกามันจะกลายเป็นลั่น1ทันที ลั่น1ทันทีเข้าใจใช่ไหมครับลั่นอ่ะมันก็จะลั่นต่ำลงต่ำลงใช่ไหมในตรงนั้นอ่ะเราก็ต้องเปิดให้ตายให้เร็วที่สุด ก็คือลูน่าทำหน้าที่ในการเปิดตัวที่ 1 ให้ตายเร็วที่สุดนะครับผมก็เสร็จปุ๊บอ่ะลูน่า skill ลูน่ามันก็จะเปลี่ยนไปเป็นวิ่งเร็วขึ้น ในวิ่งเร็วนึขึ้นอ่ะมันก็ช่วยให้เราสามารถชาร์จไวขึ้น หรือว่าเราจะวิ่งหนีก็ได้แล้วแต่ทางเลือกของเรา แต่ส่วนมากผมจะวิ่งชาร์จเลยนะ ผมไม่รู้ก็คือผมชอบเล่นเกมไวไงอะไรประมาณนี้ ส่วนลูน่าลูน่าเปิดตายตายตัวแรกปุ๊บ เรา skill ที่ 2 ก็ทำงานทันที Party Girl Party Girl ก็ทำงานทันทีก็ Party Girl skill Party Girl นั้นก็ประมาณนี้เลย มันก็จะบวกอัตราการยิง 18%แล้วก็วิ่งเร็ววิ่งเร็ว 12 นาที ภายใน 6 วินะครับผมเมื่อคุณล้มศัตรูได้ก็คือตัวที่ 1 โดยการใช้ลูน่าลูน่าเสร็จปุ๊บ skill ที่ 2 ทำงาน ตัวเนี้ยมันจะทำให้อัตราการยิงของคุณกลายเป็น 18%บวก 18%ก็คือเป็นลั่น 2 ทันที ก็คือคุณเข้าใจไหม ลูน่าทำหน้าที่เพิ่มเป็นลั่น 1 ให้คุณ แล้วก็ skill Party Girl ทำหน้าที่เป็นลั่น 2 ให้คุณ เข้าใจใช่ไหมครับ เออประมาณนั้นเลย ก็ทำให้สกาคุณอ่ะกลายเป็นลั่น 2 ทันที มองภาพไม่ออกนะครับผม กลายเป็นลั่น 2 ทันที แล้วคุณก็เข้าไปซ้ำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณ อันนี้ผมยกตัวอย่างสกาก่อนนะ ลั่น 2 เสร็จปุ๊บอะแล้วคุณยิงอีกตัวหนึ่งล้มอะถ้าคุณเข้าชาร์จแล้วก็ไปยิงอีกตัวหนึ่งล้มตัวที่ 2 ล้ม skill Party Girl ก็จะบวกเพิ่มอีก 4%จากที่ลั่น 2 มันจะกลายเป็นลั่น 2 ครึ่ง ลั่น 2 ครึ่ง มันไม่ใช่ลั่น 3 นะ มันจะกลายเป็นลั่น 2 ครึ่ง ลั่น 2 ครึ่ง เพราะว่า skill ในท่อนสุดท้ายมันจะบอกว่า ถ้าคุณล้มอีก 1 ล้มต่อเนื่องอะนะ คุณก็จะบวกความเร็วในการยิงเพิ่มอีก 4%ก็คือบวกอีกลั่นอีก ครึ่งหนึ่งอ่ะก็คือ SCAR ของคุณอ่ะจะกลายเป็นลั่น2ครึ่งเข้าใจใช่ไหมลั่น2ครึ่งภายใน6วิแล้วมันจะต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆคุณก็ต้องรีบเปิดตัวที่3รีบเปิดตัวที่3ให้ตายเร็วที่สุดโดยใช้ลูกซองก็ได้หรือใช้ SCAR ก็ได้ถ้ามันอยู่ไกลๆกระจายกันคุณก็รีบต้องเปิดตอนนั้นอ่ะในระยะเวลา2วิ2วิแรกอ่ะ2วิแรกของคุณอ่ะปืนคุณอ่ะจาก SCAR ธรรมดามันกลายเป็น SCAR ลั่น2ครึ่งอ่ะคุณต้องเปิดตายให้เร็วที่สุดมันเป็น skill ที่โกงมากๆผมพูดเลยถ้าคุณใช้เป็นอ่ะนะ ตายเร็วที่สุดปุ๊บใช่ไหมพอวิที่3วิที่4อ่ะมันจะ drop ลงเรื่อยๆมันโอเคเมื่อกี้มือถือดับก็จะประมาณนั้นเลยก็ตัวที่4คุณก็เปิดให้ตายเร็วที่สุดซึ่งคุณฆ่าตัวที่3เสร็จปุ๊บตัวที่4อ่ะมันจะถามว่ามันจะบวกเพิ่มไหมจาก ถ้ามันจากบวกอัตราการยิง 18% กลายเป็น 22 มันจะกลายเป็น 22 กลายเป็น 26 ไหมไม่ใช่นะครับมันก็จะค้างที่ 22 ก็คือมันสุดแค่นั้นถ้าคุณมันไปเป็น 26 อ่ะมันจะแบบมันจะเกินไปจริงๆนะมันจะแบบ มันจะเสียสมดุลอ่ะผมพูดตรงๆเลยมันจะเสียสมดุลนะครับผมก็มันจะประมาณนั้นเลยความสามารถของ เนี่ย Party Girl ผมมองเลยว่ามันโกงมากๆสำหรับคนที่ลง 1-4 ถ้าคุณใช้ skill นี้แล้วก็เล่นโซโล่หรือเล่นคู่ไปเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยออกเพราะว่าคุณฆ่าตัวหนึ่งเสร็จแล้วมันก็ตายเลย ก็เพื่อนมันไม่มาไม่มีเพื่อนอะไรต่างๆแต่ถ้าคุณเล่นดูโอคุณก็แบบยิงตายตัวมันก็จะเห็นประสิทธิภาพแค่ส่วนหนึ่งแต่ยังไม่เคยเห็นอีกส่วนหนึ่งเข้าใจใช่ไหม แต่ถ้าคุณเล่นทีมอ่ะมันมี4ตัวถ้าคุณเก็บ4ได้โดยใช้ skill เนี่ยผมบอกเลยว่ามันโกงมากและคุณจะได้ยินเสียงลูกซองยิงรัวเท่ากับ SVD หรือว่า SKS ไปฟังไปดูคลิปนี้ไปดูคลิปนี้ใช้ตัวละคร2 skill นี้ควบคู่กันนะครับผมไปกันเลยเปิดมานะครับผมก็ผมโดนเปิดนะเปิดไปนะครับผมแตกหนึ่งนะครับผมก็ลูน่าทำงานเสร็จให้เรียบร้อยแล้วก็ skill ที่2เตรียมทำงานนะครับก็จะอยู่ที่6วินะครับผมก็ดูส่วนสุดท้ายนะก็จะถ้าเราล้มได้มันจะบวกเพิ่มอีก 4% แล้วก็บวกวิ่ง 3% มาดูนะครับตัวที่2มานะเปิดไปนะครับผมยิงมันดูเลือดนะเลือดผมอ่ะเฮ้ย3เม็ดมันยิงผมเข้าแค่3เม็ดแต่ผมยิงมันได้5เม็ด คุณก็ดูผมคาดว่าน่าจะเป็น UMP นะ UMP มันลั่นเร็วกว่าลูกซองอยู่แล้วแต่มันยิงผมทันแค่3นัดแต่ลูกซองผมยิงทัน5นัด อาคิดดูเห็นความแตกต่างหรือยังถามแล้วอันนี้คือความลับของคนที่แบบว่าทำไมเวลาดูคลิปทำไมมันยิงเร็วจังทำไมผมทำ skill ไปผมเอาเหมือนไปเลยทำไมมันยิงไม่เหมือนกันทำไมของพี่ทำไมยิงเร็วกว่าครับนี่ไงนี่คือความลับของผม อย่าบอกใครนะ <laughs> ถ้าคลิปนี้ไปก็น่าจะรู้กันหมดแล้วมั้ง ตัวที่2ร่วงนะครับผมยิงไป5นัดมันยิงผมทันแค่3นัดนะโอเคตัวที่2ร่วงครับ skill แฝงทำงานครับผมจุดนี้ก็คือล้มอีก1บวกความอัตราการยิงบวกอีก4ก็คือผมใช้ในคลิปเนี่ยผมใช้แค่ Dead Eye Dead Eye อ่ะมันจะบวกอัตราการยิง2ใช่ไหมบวกอัตราการยิง2เพิ่มเข้าไป 18% มันจะกลายเป็นอัตราการยิง 4 3 4 แล้วก็ยิงล้มอีก1มันจะกลายเป็นอัตราการยิง 4 ครึ่งเกือบ 5 คุณคิดดูมันโกงแค่ไหนในเกม Free Fire นี่มันมีไหมปืนที่บวกอัตราการยิง 5 เนี่ย อัตราการยิง 4 เนี่ยมันไม่มีแต่มันมีโดยการ ใช้ skill ตัวละครมาดูตัวหัวที่ 3 หัวสุดท้ายเปิดไป ดู 1-2 วิเองผมลั่นลูกซอง 5 นัดหมดแม็ก ถ้าเป็นแบบว่าลั่น2ธรรมดาต้องยิงประมาณ 2-3 วิถึงจะหมดแม็กใช่ไหมมันจะปัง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 แต่อันเนี้ย1 วิกว่าๆลั่น 5 นัด เห็นไหมท่านผู้ชมคือความแตกต่างมันต่างกันลี้ลับเลยท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะครับเป็นคลิปที่ผมดึง skill ตัวละครความสามารถของมันออกมาครบหมดทุกจุดเลย ทั้งลูน่าแล้วก็ตัวละครผู้หญิงชื่อ Party Girl ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยก็อย่างดูอย่างคลิปนี้นะครับผมก็ มันสวนผมแทบไม่ทันยิงผมทันแค่3นัดแต่ผมยิงมันหมดแม็กได้เลยแล้วก็หัวที่3ก็อย่างที่เห็น วิกว่าเองลั่น5นัดหมดแม็กเลย ก็ลูกซองเดดไอผมกลายเป็นลั่น4ครึ่ง อันนี้ก็คือความแตกต่างอันนี้ก็คือความชอบเล่นกันแล้วก็คนที่แบบว่า ยิงรัวๆแบบยิงอย่างนี้เลยอ่ะมันก็นี่คือความลับของมันนะครับผมก็อันนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่ไม่มี skin ปืน แบบว่าไม่ชอบเติมแล้วก็ไม่ชอบที่จะ เอาอะไรกับเกมนี้แต่ก็แบบอยากให้เล่นเพราะความสนุกผมแล้วก็แบบถ้าเจอศัตรูแล้วสู้ไม่ได้ผมก็แนะนำ skill 2ตัวนี้ ลูน่าแล้วก็ Party Girl ในการทดแทนสิ่งที่ขาดหายไปในการเพิ่มอัตราการยิงแต่คุณก็ต้องพยายามมากหน่อยพยายามมากกว่าคนอื่นนั่นแหละก็คือเขาอะถือปืนเขาก็มีลั่น2มาอยู่แล้วแต่คุณอะถือลูกซองเงี้ยคุณมีลั่น0อะลั่นธรรมดาอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเปิดยังไงก็ได้ให้มันตายคุณก็มีลูน่าเข้ามาช่วยก็จะกลายเป็นลั่น1ขึ้นไปคุณก็จะกลายเป็นลั่น1แต่เขาถ้าเขามีลูน่าเหมือนกันเขาใช้เหมือนกันเขาก็จะได้เปรียบกว่านิดนึงเพราะว่าเขาจะกลายเป็นลั่น3แต่ถ้าเราไปเปิดเขาเราจะกลายเป็นลั่น1มองภาพออกใช่ไหมครับอีกฝ่ายใช้เมกาโลดอนลั่น2เราใช้แค่สกาธรรมดาเขาเปิดเราเขาจะกลายเป็นลั่น3แต่ถ้าเราเปิดเขาเราจะกลายเป็นลั่น1ก็ ความสมดุลมันก็พูดตามตรงเนาะมันก็เกมมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่ก็คุณก็ต้องเปิดก่อนให้ตายเปิดก่อนปุ๊บลั่น1ภายในลั่น1นั้นเปิดให้ตายปุ๊บสกาคุณก็จะกลายเป็นลั่น2ลูกซองคุณปุ๊บก็จะกลายเป็นลั่น2เหมือนกันคลิปนี้นะครับผมก็จะมาตอบข้อสงสัยให้หมดแล้วนะครับผมก็อันนี้คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มี skin ปืนไม่อยากเติมไม่มี skin ปืนเล่นเพื่อความสนุกแล้วก็แบบอยากจะสู้คนที่มี skin ลั่น2ได้แบบว่าแบบชัวร์ๆเป๊ะๆเลยแบบยิงจ่าๆกันเลยอย่างเงี้ยแบบว่าลั่นพร้อมกันเลยอย่างเงี้ยก็ skill Party Girl ก็เข้ามาช่วยก็คาดว่าจะสู้ได้ สูสีกันเลยจากที่แบบลั่น2กับลั่น2แต่ถ้าเขา skill เขาทำงานปุ๊บคุณก็แพ้อยู่ดีผมพูดตรงๆก็แพ้คนในใจอยู่แล้วเนาะ
Lyrical bending, now I'm spreading and getting that. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah. Rookie of the year, I'ma keep.